กระแสการไปเรียนและทำงานที่ออสเตรเลียตอนนี้มาแรงมาก ๆ เลยนะคะ KruVivian ซึ่งมีประสบการณ์อยู่ออสเตรเลียมา 10 กว่าปี ทั้งทำงานร้านไทยจนไปถึงบริษัทต่างประเทศ จนได้เข้า management และจนถึงทำธุรกิจเป็นของตนเองที่ออสเตรเลีย เลยอยากจะมาเมาท์ให้ฟังว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าไปออสเตรเลียทำงานได้เยอะ ได้เงินเยอะ เก็บเงินกลับบ้านได้มากมาย มันจริงหรือไม่อย่างไรมาฟังกันค่ะ Number one เลยค่ะ คือไปออสตอนนี้หางานได้แน่ๆ KruVivian ตอนไป 10 กว่าปีที่แล้วอะที่ออสเตรเลียไม่ได้ขาดแคลนแรงงานอะไรมากมาย แต่ก็หางานได้ตั้งแต่แบบอาทิตย์แรกเลยที่ไป ก็เริ่มจากงานร้านอาหารไทยนี่แหละค่ะแล้วค่อยไต่เต้าตนเองขึ้นไป ตอนนั้นภาษาอังกฤษก็แบบได้งูปลาปลามากๆ ฟังพอออกแต่พูดก็แอบคิดนานยังไม่ค่อยรู้ศัพท์อะไรเท่าไหร่ แต่เราก็สามารถหางานได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว ถึงแม้ร้านไทยเนี่ย shift หนึ่งก็ตกประมาณ 6 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เขาก็จะให้อยู่ประมาณ shift ละ 1,300 บาทอะค่ะ ถ้าเกิดทำ7วันก็ตกอยู่เกือบหมื่นแล้วนะคะ นี่ก็คือแบบ basic แบบค่อนข้างต่ำๆเลย แต่ถ้าเกิดเราความสามารถมากขึ้น เรามีประสบการณ์มากขึ้น แล้วพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น เราก็สามารถหางานที่แบบ double หรือ triple เงินตรงนี้ได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวครูจะทำคลิปแยกนะคะ ว่าถ้าอยากไปเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะมีงานหรือเปล่าอีกคลิปหนึ่งนะคะ อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือนคลิปครูไว้นะคะ โอเค ข้อดีอันที่ 2 คือทำงานได้ unlimited ในตอนนี้ในวีซ่านักเรียน หลายๆ คนชอบถามไปวีซ่าไหนดีนะคะ KruVivian แนะนำมาก ๆ ให้ไปวีซ่านักเรียน เพราะว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายอาทิตย์ละ 20 ชั่วโมง ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะคะ ตอนนี้ขาดแคลนแรงงานมาก ๆ ทำให้เขา up นะคะ ให้เราเนี่ยวีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานได้ unlimited เลยเลิศมาก แต่ถึงแม้หลังจากเนี้ยเขาอาจจะไม่ให้ทำ unlimited แล้วอะแต่เอาความจริงเวลานักเรียนไปกันอะมันก็ทำกันเยอะอยู่แล้วอะค่ะ มันก็มี way ที่จะคุยกับ เจ้าของร้านได้ อันเรื่องนี้ผ่านก่อน <laughs> ถัดไปคือใกล้ประเทศไทยมาก ๆ เวลาต่างกันเนี่ยจะแค่ 3-4 ชั่วโมง แล้วจะบินไปทีก็แค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเกิดไปอเมริกาเนี่ยบินทีนึงเนี่ยเกือบทั้งวันคือทั้งวันเลยด้วยซ้ำมีต่อเครื่อง อันนี้ก็อาจจะทำให้เราขอพ่อขอแม่ไปได้ง่ายมากขึ้น แล้วอีกอย่างเวลามันต่างกันแค่ 3-4 ชั่วโมงอะเราจะทำธุรกิจเดียวกับคนไทยหรือเราเรียนออนไลน์ที่ไทยอยู่ เราอยากจะไปอยู่ที่นั่น เวลามันไม่ต่างกันมาก มันก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อถัดไปคือปลอดภัยมากๆ คือ KruVivian อยู่ประเทศออสเตรเลียมา 10 กว่าปีเนี่ยครูไม่เคยเจอ crime หรือไม่เคยเจออะไรทั้งสิ้นเลย คือมันก็มีนะ แต่ว่ามันก็อยู่เป็นแหล่งๆไป เราสามารถเดินในเมืองตอนดึกตอนดื่นได้โดยไม่มีความกลัว แต่ตอนครูไปอยู่อเมริกามาครึ่งปีนะคะ ไปไหนอะครูจะต้องคอยระวังมากๆ เพราะหนึ่งมันมี Asian hate ถึงแม้ครูจะไม่ได้เจออะไรโดยตนเองแต่ข่าวออกทุกวันและ rate crime rate มันสูงมากๆ ยิ่งในนิวยอร์กมันก็เป็นที่ที่ค่อนข้างสำหรับครูนะต้องระวังตัว แต่ออสเตรเลียเนี่ยปลอดภัยมากๆสำหรับครูและสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไม่มีใครเคยเจอ crime อะไรเลย แต่ก็ต้องระวังตัวอยู่ดี เป็นประเทศที่ปลอดภัยน่าอยู่ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเงียบสงบจนไม่มีอะไรทำนะ มันมีผับ มันมีบาร์ มันมีรีสอร์ทอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ชอบมาก ข้อถัดไปไม่ค่อย relevant เท่าไหร่ แต่ก็เอามารวมได้ ผู้หญิง สวย ผู้ชายหล่อ คือ background ของประเทศออสเตรเลียนะมันจะมีคนยุโรป ซึ่ง migrate มาอยู่ในออสเตรเลียค่อนข้างเยอะ เราก็จะเห็นคนที่แบบตาไม่ฟ้า แต่ก็ตาสีเรานั่นแหละ ผิวเข้มๆ จมูกโด่งๆ เอาเป็นว่าแบบ brunette อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะมากๆ ส่วนตัวครูคิดว่าหล่อครูชอบ ผู้หญิงก็สวยสวย แต่สายที่ชอบตาฟ้าก็อย่าเศร้าใจไปนะคะ ผู้ชายผู้หญิงตาฟ้าก็เยอะมากๆเหมือนกันก็ผสมผสานกันไป แต่ถ้าเกิดเราชอบแบบเข้มๆแบบเท่ๆก็เยอะค่ะในออสเตรเลีย แล้วเทรนการออกกำลังกายเขาก็แบบ หนักมาก ฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายก็จะแบบโหหุ่นแซ่บๆกันทั้งนั้นเลย เป็นอาหารตาเวลาเราเดินไปได้ในระดับหนึ่ง ขำๆอันนี้ ข้อถัดไปค่ะ เดินทางง่ายไม่ลำบากไม่ต้องมีรถเลยก็อยู่ได้ยิ่งเมลเบิร์นซิดนีย์นะคะ เพราะว่ามันมี Public Transport ในทุกๆที่ ถ้าเกิดยิ่งเราอยู่ในเมืองเนี่ยที่เมลเบิร์นเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่ารถเลยนะ คือเขาให้เราอ่ะใช้ Public Transport ของเขาฟรีเลยเลิศมาก แล้วถ้าเกิดเราจะไปออกไปทำงานนอกเมืองหรือเราเรียนนอกเมือง เราสามารถนั่ง train ได้ง่ายมากๆ แล้วค่าตั๋วมันเนี่ยก็ค่อนข้าง affordable ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่จับต้องได้อยู่แล้วอะหรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานนะเรามาเที่ยวมันแค่แบบไม่เท่าไหร่อะมันทำให้เราเดินทางได้ unlimited เลยไม่จำเป็นต้องใช้รถนี่คือแบบชอบมากๆ แต่ส่วนตัวครูอยู่เมลเบิร์นไปตอนนั้นที่ไปอายุ 18 เรียนไปได้เรียนแล้วทำงานไปได้ครึ่งปีก็ซื้อรถเหมือนกัน เพราะว่าเราอ่ะได้งานที่บริษัทฝรั่งแล้วมันออกเดินทางนอกเมืองไปค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยก็ต้องนั่งบัสนั่งเบิร์ดนั่งบัสนี่ไม่ค่อยชอบมันค่อนข้างลำบากก็เลยอ่ะ เก็บเงินซื้อรถละกันค่ารถที่นั่นก็ถูกมากมากทำงานแบบไม่กี่เดือนเก็บตังค์ซื้อรถได้แล้ว ข้อถัดไปค่ะ คน Asian อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่อย่ากังวลไปนะคะว่าเราจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ Asian ที่ครูพูดถึงเนี่ย คือมันแบ่งไปเป็น Asian ที่พ่อแม่เขาอะ migrate มาที่ออสเตรเลีย ฉะนั้นลูกเขาที่เป็น Asian ก็จะเกิดเป็น Australian เขาก็พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ปนกับภาษาเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจะเป็นฟิลิปปินส์จะเป็นแบบ Chinese อะไรก็เยอะแยะไปหมดนะคะ ก็ผสมผสานรวมไป ฉะนั้นเนี่ยประเทศเขาเนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจ culture เอเชียเพราะว่าเขาแบบคน Asian ก็อยู่เต็มประเทศเขาเลยนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น Asian ที่เกิดที่นั่น หรือว่า Asian อย่างพวกเราที่เราไปเพื่อไปเรียนหรือเพื่อไปเรียนและทำงานหรือแค่ไปเที่ยวนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบกังวลไปว่าเฮ้ย culture shock มันจะหนักขนาดไหนอะ่ะครูมีคลิป culture shock นะคะ เดี๋ยวจะปักไว้ให้ตรงนี้ แต่มันก็มี culture shock แหละ แต่มันไม่หนักเท่าไหร่เพราะคนค่อนข้างเข้าใจเราค่ะ โอเค จบกันแล้วนะคะ คลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ ขอสรุปเลยนะคะ ถามว่าควรไปไหมมันดีจริงหรือเปล่าหรือมันแบบ overrated สำหรับครูนะ ถ้าเกิดเรามีเวลาแล้วเราพอมีทุนอะครูแนะนำให้ไป มากๆ ครูอยู่เมลเบิร์นเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆ ชอบมากๆ มัน peaceful แต่มันไม่ใช่ peaceful แบบเงียบอะครูเป็นสายตี้ครูก็ชอบที่จะแบบประเทศที่มีแสงมีสีมีเสียงอะครูก็จะชอบ แต่มันก็ต้องมีmoment ที่เราอยากจะพักผ่อนที่เราอยากจะผ่อนคลาย ตื่นเช้ามากินกาแฟนั่งทำงานในคาเฟ่อากาศดีๆ อย่างเงี้ย คือเลิศมากเลยอะแล้วคนที่นั่นเขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจ culture Asian ด้วย งานการก็หาง่ายง่ายถ้าเกิดไม่เลือกงานมากนะคะ ภาษาอังกฤษยังไม่ดีเนี่ย ก็ไปทำงานร้านอาหารไทยก่อนยังไงก็ได้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างเนี่ยวีซ่านักเรียนที่ไปอ่ะมันทำงานได้ด้วย ซึ่งทำให้คนถ้าเกิดมีประสิทธิภาพ แล้วพูดภาษาอังกฤษได้อ่ะ สุดท้ายอยากจะไปทำงานบริษัท หรืออยากจะแบบทำงาน work ตัวเองไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายอ่ะได้รับการเลื่อนขั้นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสายที่ครูทำอ่ะมันก็สามารถทำได้ในประเทศออสเตรเลียเพราะมันถูกกฎหมายใช่ไหมคะ Alright สรุปนะคะ แนะนำแต่มันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะอัดต่อให้ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และที่สำคัญเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูนะคะ และถ้าเกิดอยากให้ครูทำ topic เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกมาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างครูนะคะ See you guys again soon. Bye.